ไม่ให้เขาไม่ให้บอสจะให้ใครคะ
เอาจริงๆครับผมอยู่วงการ beauty pageant มาด้วยความบังเอิญนะคุณแอน 20 กว่าปี นะฮะตั้งแต่ Miss Thailand World นะฮะไหลเรื่อยมาเรื่อยๆ หลายปีมาก 7-8 ปีนะฮะแล้วผมก็เคยเจอคุณพอลล่าชูกาด นะฮะมาก่อน แล้วผมก็คิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีอันศักดิ์สิทธิ์เวทีหนึ่ง เราเคยมองแล้วเราก็เคยรู้ว่าเอ้ยเราอยากทำมันให้ดีที่สุด แต่ว่าโอกาสมันไม่ถึงผมต้องขอบคุณคุณแอน
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแอนที่ คุณแอนไปกระชากแบรนด์จากคนอเมริกันมาอยู่ในมือคุณแอนได้ปรบมือให้หน่อย อันนี้สุดยอด เราไม่สนใจตรงอื่น เราสนใจตรงที่ว่า เอามาได้ อันเนี้ยมันยากมาก ซึ่งต้องมีความรู้สึกภูมิใจนะฮะ แล้วก็เลยสนใจ
หลังจากเม็กซิโก เราก็ได้เริ่มคุยกัน เพราะว่ามันก็เปิดโอกาสให้ bidding ได้ นะคะ ตั้งแต่กลับมาก็น่าจะประมาณตอนธันวาคม ค่ะ มกรานี่ก็คือแบบว่าเริ่มคุยกันแบบจริงจังแล้วแต่ว่าก็เปิดโอกาสให้กับทุกท่านเข้ามา เยอะมากค่ะ ค่ะ เพราะว่าพี่ณวัฒน์เป็นบอสค่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะ มีมเพียบเลยฮะ
จริงๆ ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะ แต่ว่าทีมที่นิวยอร์ก ทีมที่เม็กซิโกช่วยกันดู นะคะ มันเป็นคำว่า capacity มันคือคุณสมบัติ ทั้งในเรื่องของตัวประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของตัว financial นะคะ capacity ก็คือว่าความพร้อมทางด้านการเงิน ความพร้อมทางด้าน networking เมื่อสักครู่นี้คือดูบนเวทีเห็นไหมคะ โฆษณาพร้อม ลูกค้าพร้อม เวทีพร้อม สถานที่พร้อม เจ้าภาพภูเก็ตพร้อม พร้อมทุกอย่างภายในเวลา1วัน หลังจากประกาศเสร็จปุ๊บเรียบร้อย ไม่ให้เขาไม่ให้บอสจะให้ใครคะ มันคือความพร้อม มันคือความพร้อม ของคนที่จะรับงานของแต่ละประเทศ 120 ประเทศก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะ ที่เราจะเฟ้นหาคนที่พร้อมมากที่สุด ของแต่ละประเทศไปค่ะ